สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ PODCAST อยู่กับผมครูเดียมวศินทร์วรรณพัสสิริที่จะนำสาระดีๆในการร้องเพลงมาทำให้ทุกท่านร้องเพลงเพราะในทุกๆวันเลยล่ะครับ วันนี้นะครับครูเดียมจะมาพูดถึงในหัวข้อเส้นทางสู่นักร้องอาชีพ ต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง หลายๆท่านนะครับอยากจะเป็นนักร้องอาชีพนะครับมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะประกอบอาชีพนักร้องนะครับวันนี้นะครับครูเดียมจะมาเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่นักร้องอาชีพต้องเตรียมตัวนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยครับเมื่อเราพูดถึงนักร้องอาชีพนะครับสิ่งที่จะต้องมีอันดับแรกนั่นก็คือความรักในการร้องเพลง ความชอบอย่างเดียวนะครับไม่สามารถที่จะทำให้คุณนั้นเนี่ยเป็นนักร้องอาชีพที่ดีได้นะครับคุณต้องมีความรักในการร้องเพลงนะครับครูเดียมจะจำแนกนะครับใน2ประเภทระหว่างความรักกับความชอบนะครับความชอบหมายถึงว่าเมื่อคุณชอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่คุณไม่มีความรู้ละเอียดในเรื่องของสิ่งที่คุณชอบนะครับความรักในการเรียนรู้หมายถึงว่าคุณต้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการร้องเพลง การรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการร้องเพลงหมายถึงว่าอย่างไรครับรู้ว่าควรจะต้องใช้เทคนิคใดในการร้องเพลง รู้ว่าแนวเพลงแต่ละประเภทมีอะไรบ้าง รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการร้อง รู้ว่าในสายอาชีพนั้นเนี่ยคุณจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง และต้องวางแผนอย่างไรบ้าง ต่างจากความชอบถูกไหมครับ ความชอบเนี่ยเราแค่ชอบเฉยๆ อย่างเช่น ชอบฟังเพลง เพลงนี้เพราะดีนะครับ ชอบศิลปินท่านนี้นะครับ ชอบกีฬาต่างๆ ชอบว่ายน้ำ ชอบฟุตบอลนะครับ ชอบทีมนี้นะครับ หรือว่าชอบบาสเกตบอล หรือว่าชอบสิ่งอื่นๆ ชอบงานอดิเรกอื่นๆนะครับ แต่การชอบนั้นเนี่ยเป็นแค่ผิวเผินเท่านั้น แต่ความรักนะครับคุณต้องรู้ละเอียดไปเลยว่าสิ่งที่คุณชอบนั้นเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง พูดอย่างสั้นๆง่ายๆก็คือรู้ลึกรู้จริงและสามารถทำได้จริงนั่นเองแหละครับ ในส่วนต่อไปนะครับสิ่งที่ทุกท่านต้องมีนะครับและสำคัญมากๆนั่นก็คือ Song List หรือว่าเพลงเก็บนั่นเองแหละครับ เพลงเก็บนะครับหมายถึงว่าอย่างไรนะครับในการโชว์ร้องเพลงอาชีพในแต่ละครั้งนะครับอาจจะครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง หรือว่า 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับต้องมีเพลงเก็บอย่างน้อยนะเนี่ย40-50 เพลงนะครับอันนี้คืออย่างน้อยนะครับอย่างมากในบางท่านนั้นเนี่ยมีเพลงเก็บเป็นร้อยๆเพลงเลยแหละครับนั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องร้องได้ทุกแนวเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยนะครับเพลงสากลเพลงลูกกรุงเพลงลูกทุ่งนะครับหรือว่าเพลงในแนวต่างๆนะครับเพราะคุณไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่ากลุ่มเป้าหมายที่ฟังเพลงของคุณในแต่ละครั้งนั้นเนี่ยเป็นแนวเพลงใดบ้างนะครับบางครั้งอาจจะเจอชาวต่างชาตินะครับที่อยากฟังเพลงสากลนะครับหรือว่าบางครั้งนะครับอาจจะเจอผู้ใหญ่นะครับที่อยากฟังเพลงลูกกรุงเพลงลูกทุ่งนะครับหรือว่าเพลงพ็อปเพลงร็อกนะครับการทำงานใน1ชั่วโมงนะครับให้เราเตรียมเพลงทั้งหมด20เพลงนะครับโดยประมาณนะครับและ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ30เพลงโดยประมาณนะครับและสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำก็คือให้เราเตรียมเพลงสำรองไปด้วยนะครับเพลงสำรองในที่นี้นะครับอาจจะเป็นเพลงสากลเพลงลูกทุ่งเพลงลูกกรุงนะครับในทันทีที่ผู้ฟังนะครับขอเพลงเราขึ้นมานะครับทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้ทันทีโดยที่เรานั้นเนี่ยไม่ได้ตอบปฏิเสธไปด้วยนั่นเองแหละครับและเมื่อเรานะครับเป็นนักร้องอาชีพนะครับที่สามารถร้องได้ทุกแนวเพลงนะครับทำให้เรานั้นเนี่ยดูเป็นนักร้องที่เป็นมืออาชีพเป็นนักร้องที่เก่งนะครับสามารถร้องได้ทุกแนวเพลงและสามารถยืนระยะในสายอาชีพนักร้องได้อย่างมั่นคงและอยู่ได้นานด้วยล่ะครับการเป็นนักร้องอาชีพที่ดีนะครับคุณต้องร้องได้ทุกแนวเพลงนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องร้องได้ดีทุกแนวเพลง แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรร้องให้ได้ทุกแนวเพลงนั่นเองแหละครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ money management นะครับคือการจัดการทางด้านการเงินของตัวเรานั่นเองนะครับคุณเดมอยากแนะนำนะครับทุกท่านนะครับเมื่อเราได้รายได้นะครับจากอาชีพการร้องเพลงนะครับให้เรานะครับเก็บ 10% นะครับเข้าในเงินออมเลยนะครับการเก็บ 10% หมายถึงว่าอย่างไรนะครับอย่างเช่นเราได้มา 10,000 บาทนะครับให้เราเก็บ 1,000 บาทนะครับเข้าไปให้ตัวเราก่อนนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรถึงต้องเก็บเงิน 10% นะครับเข้าในเงินออมของตัวเองก่อนนะครับเพราะว่านักร้องทุกท่านนะครับเราอาจจะไม่ได้ทำบัญชีในเรื่องของรายรับรายจ่ายใช่ไหมครับทำให้เรานั้นเนี่ยไม่รู้เลยว่าเราใช้ไปกับอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นนะครับวันนี้นะครับไปร้องเพลงกลับมานะครับไปทานอาหารกับเพื่อนนะครับไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะครับหรือว่าไปซื้อของต่างๆนะครับทำให้เรานั้นเนี่ยไม่รู้รายรับรายจ่ายของตัวเองนะครับสรุปท้ายสุดในสิ้นเดือนนะครับเงินของเรานั้นเนี่ยติดลบนะครับไม่มีเงินเก็บนะครับใช้ไปทุกเดือนรายได้เยอะก็จริงนะครับแต่ว่าผลรวมต่อเดือนต่อปีนั้นเนี่ยไม่เหลือเก็บนะครับทำให้เรานั้นเนี่ยไม่สามารถยืนระยะในอาชีพนักร้องอาชีพได้อย่างมั่นคงนั่นเองแหละครับครูเดียมนะครับอยากจะแนะนำนะครับให้เราทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับของตัวเองนะครับว่าวันหนึ่งนั้นเนี่ยใช้อะไรไปบ้างนะครับเก็บเท่าไหร่และใช้อะไรนะครับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับในตอนแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกเบื่อหน่อยนะครับว่าโอ้โหทำไมเราต้องจดละเอียดทุกเม็ดเลยนะครับว่าเราใช้อะไรไปบ้างนะครับมีรายได้อะไรบ้าง และใช้อะไรไปบ้างนะครับแต่ครูเดียมอยากให้ทุกท่านนะครับทำให้เป็นวินัยตรงที่ว่าเราจะได้รู้ว่าในแต่ละเดือนนะครับเงินของเรานั้นเนี่ยเสียไปกับอะไรนะครับและได้รายรับจากที่ใดมาบ้างนะครับและเมื่อผลรวมของเรารู้แล้วว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราเสียไปกับอะไรมากที่สุดนะครับและเราได้รายได้ช่องทางไหนมากที่สุดนะครับเราจะได้มีการเตรียมตัวได้ว่าเราควรจะใช้ไปกับอะไรนะครับประหยัดในเรื่องใดและใช้กับเรื่องใดนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือการเก็บออม 10% นะครับจากรายได้ที่เราได้นะครับและเหลือเท่าไหร่เนี่ยค่อยใช้นะครับจะทำให้เรานั้นเนี่ยรายได้ไม่ติดลบนะครับและมีเงินเพิ่มพูนขึ้นในแต่ละเดือนนะครับทำให้เรานั้นเนี่ยมีความมั่งคั่งในสายอาชีพนักร้องด้วยล่ะครับทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพเนี่ยคุณเดียมว่าจำเป็นสำหรับนักร้องมากๆนะครับในบางครั้งนะครับที่เราเนี่ยอยู่บนเวทีใช่ไหมครับเราอาจจะได้กลิ่นสโมกหรือว่าควันต่างๆนะครับที่เป็นเอฟเฟกต์ต่างๆบนเวทีนะครับสิ่งพวกนี้นะครับหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยสามารถทำลายสุขภาพเราได้เช่นกันนะครับคุณเดียมอยากจะแนะนำนะครับในการดูแลสุขภาพระยะยาวนะครับหลายๆท่านนะครับอาจจะมีกีฬาที่เราชอบนะครับไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นวิ่งเป็นเดินเป็นว่ายน้ำเป็นเบสบอลหรือว่าเป็นเทนนิสต่างๆนะครับสามารถเลือกกีฬาที่ตนเองชอบได้เลยในการออกกำลังกายนะครับแต่สิ่งที่คุณเดมจะแนะนำนะครับเป็น2กีฬานะครับที่จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีและปลอดภัยในระยะยาวนะครับนั่นคือ1ก็คือว่ายน้ำนะครับ2ก็คือการเดินนั่นเองนะครับเพราะว่าการว่ายน้ำนั้นเนี่ยเราจะไม่มีอาการบาดเจ็บในเรื่องของข้อต่อหรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆนะครับและเป็นกีฬาที่แพทย์แนะนำด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการเดินนะครับคุณเดมไม่แนะนำให้เราวิ่งเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสุขภาพในระยะยาว เมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับการวิ่งนะครับจะทำให้หัวเข่าของเราเสื่อมได้นะครับและอนาคตเราอาจจะต้องผ่าตัดในเรื่องของหัวเข่าได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการออกกำลังกายที่ดีนั้นเนี่ยครูเดียมแนะนำนะครับให้เราเดินช้าๆนะครับอาจจะวันละ30นาทีหรือว่า40นาทีก็ได้เช่นกันนะครับหรือว่าว่ายน้ำ 30-40 นาทีหรือว่า1ชั่วโมงตามที่ทุกท่านสะดวกว่างได้เลยเช่นกันละครับและเมื่อเรามีสุขภาพที่ดีแล้วนะครับทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเราใช้สุขภาพในการทำงานและหาเงินนะครับเมื่อเราป่วยและมีสุขภาพที่ไม่ดีนะครับเราไม่สามารถที่จะหาเงินได้ไม่สามารถที่จะทำงานได้นั่นเองแหละครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จำเป็นสำหรับนักร้องอาชีพก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับการอ่อนน้อมถ่อมตนหมายถึงว่าการรู้จักมารยาทรู้จักกาลเทศะนะครับมือไม้ของเรานั้นเนี่ยควรจะยกมือไหว้นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับที่มาเซตเสียงนะครับในเรื่องของการเซตไมค์ให้เราหรือว่าเป็นพี่ๆ staff ต่างๆนะครับที่คอยช่วยเหลือเราในด้านต่างๆนะครับการเป็นนักร้องอาชีพที่ดีนะครับคนมีการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับรู้จักกาลเทศะนะครับยกมือไหว้กับทุกคนนะครับครูเดมอยากแนะนำนะครับไม่ว่าเราจะเจอใครนะครับที่อายุมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับเราไม่รู้แน่นอนนะครับให้เรายกมือไหว้ไว้ก่อนนะครับสิ่งนี้นะครับจะทำให้เรานั้นเนี่ยยั่งยืนในสาขาอาชีพของเรานะครับการยกมือไหว้ขอบคุณนะครับจะทำให้เราดูเป็นคนน่ารักดูเป็นคนจริงใจนะครับไปที่ไหนใครก็รักนั่นเองแหละครับและการที่เราไปที่ไหนใครก็รักนะครับนั่นบ่งบอกได้ว่าเราจะมี connection หรือว่ามีงานต่อๆไปที่ทำให้เรานั้นเนี่ยเป็นนักร้องอาชีพที่ยั่งยืนนั่นเองแหละครับแต่ถ้าคุณไม่มีกาลเทศะนะครับไม่เคยยกมือไหว้ใครนะครับมองทุกคนนะครับเป็นคนที่อยู่ต่ำกว่าคุณไปซะหมดนะครับคุณลองคิดดูสิครับว่าในระยะยาวนะครับการที่คุณจะเป็นนักร้องอาชีพอย่างยั่งยืนนั้นเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นนั้นเนี่ยการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักร้องอาชีพนั่นเองแหละครับโดยสรุปนะครับเมื่อคุณมีความรักในการร้องเพลงแล้วนะครับคุณมีเพลงเก็บแล้วคุณมี Money Management ที่ดีแล้วคุณมีสุขภาพที่ดีแล้วและคุณเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วการเป็นนักร้องอาชีพของคุณก็จะยั่งยืนและมีความสุขนั่นเองล่ะครับและพบกันใหม่ใน PODCAST สาระดีๆในการร้องเพลงที่ทำให้ทุกท่านร้องเพลงดีในทุกๆวันวันนี้ผมครูเดียมวศินทร์วรรณพัสสิริต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ